ลูกค้าเจาะจงมาเลยว่าอยากเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ให้เป็นรีโมทช่างโฮจะทำได้ไหมก็มาดูกันดีกว่าว่าช่างโฮจะทำได้ไหม ก็บอกเลยว่ามันดูถูกกันมากเกินไปแล้ว เดี๋ยวมาดูช่างโฮทำกันครับว่าพัดลมรุ่นเก่าๆแบบนี้สวิตช์ปุ่มกดแบบนี้จะเปลี่ยนมันเป็นรีโมท ได้อย่างไร สิ่งที่เราต้องมีคือ ชุดแปลงรีโมทหนึ่งชุด และไขควงแบนปากเล็กๆหนึ่งอัน ตามมาดูวิธีเปลี่ยนกับช่างโฮกันครับอื่นถอดตะแกรงมันออกไปก่อนมันจะได้ไม่เกะกะ เรียบร้อย เปิดฝาท้ายออก เมื่อเราถอดออกมาแล้วก็ดูเลยนะฮะสวิตช์เบอร์หนึ่งครับอันนี้สวิตช์เบอร์สองครับอันนี้สวิตช์เบอร์สามนี่ก็เหมือนกันนะครับนี่ก็สวิตช์เบอร์หนึ่งเห็นไหมครับนี่ สวิตช์เบอร์สอง สวิตช์เบอร์สามครับเหมือนกันเลยนะฮะแค่ย้ายสายไฟหนึ่ง สอง สามมาไว้อันนี้หนึ่ง สอง สามแทนส่วนอันนี้นะครับช่องนี้นะครับเป็นช่องของสายเราเป็นพัดลมระบบใช้มือดึงสายธรรมดานะฮะไม่มีมอเตอร์สายก็ไม่ต้องใช้อันนี้นะ เอส ดับเบิลยู เราไม่ใช้นะแปลว่าสวิงอันนี้นะฮะ L กับ N ครับก็คือสายไฟที่มันมาจากปลั๊กเนี่ยนะฮะสายที่เส้นเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะอันไหน L ไหน N ก็ได้แล้วแต่เรานะครับเหมือนกันนะฮะเหมือนกันเอาไว้ซ้ายสุดกับขวาสุดก็พอนะครับส่วนสาย common ก็เสียบเข้ารูกลาง นะครับสาย common อย่าลืมนะสาย common คือสายไฟที่เข้ามาแล้วมารวมกับสายมอเตอร์มีจุกแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับขึ้นข้างบน อันนี้เรียกว่าสาย common นะฮะอันนี้เป็นสีดำครับ ก็ใส่รูกลางเท่านี้นะฮะทำเสร็จเท่านี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องคำนึงนะครับก็คือ สายไฟนะฮะสายไฟสายปลั๊กเนี่ยนะฮะ เนี่ยอันนี้เราให้เป็นสำคัญที่สุดนะฮะคือสายปลั๊กนี่นี่นะฮะ ต้องเข้าซ้ายกับขวาเท่านั้นนะครับเข้าซ้ายกับขวาเท่านั้นตรงนี้ตรงนี้เน้นหน่อยนะครับตรงนี้ถ้าตรงนี้ไม่ผิดแล้ว ครับทำยังไงมันก็ไม่ช็อตแล้วนะครับ ทำยังไงมันก็ไม่ช็อตแล้วนะถ้าตรงนี้เราใส่ซ้ายกับขวาถูกต้องแล้วนะที่เหลือก็มันก็แค่หมุนผิดเบอร์บ้างอะไรบ้างนะไม่เป็นไรนะนี่นะครับ อันนี้นะครับอันนี้ต้องถูกนะฮะ สองอันนี้ต้องถูกนะฮะคือซ้ายสุดนะครับ สามหัวบนนี่นะฮะต้องซ้ายสุด ครับนี่ซ้ายสุด หันนะฮะ เข้าไปก่อนเลยนะครับอันแรกนะฮะสายแรกที่เราเข้าคือเข้าไปก่อนเลยสายไฟนะฮะ สายสุดกับขวาสุด นี่นะ เท่ากับสายเท่ากับเราเสียบปลั๊กคู่นี้แล้วนะ นี่นะคู่แรกที่เราเข้าคือปลั๊กนี่นะคู่นี้เลยซ้ายสุด กับขวาสุดนะสองอันนี้นะครับ อันกลางนะเป็นสายคอมมอน ก็ที่ผมบอกแล้วนะที่ตัดจากสายเมื่อกี้นี้ในกรณีนี้ก็เป็นสายสีดำ นะสายสีดำเนี่ยสายสีดำ นะครับ สายที่มารวมอยู่กับสายไฟที่ผมอธิบายให้ฟังในตอนแรกนะ เข้ารูกลาง นี่ครับก็ เป็นนว่าเสร็จเรียบร้อยนะชุดเมนนะฮะอันนี้เรียกว่าชุดเมนนะนะฮะ ต่อไปเราก็มาใส่ชุด เบอร์สวิตช์นะฮะก็ง่ายๆนะฮะตัดมาสามเส้นก็คือสามเบอร์นะฮะเขียวหนึ่ง อันนี้เหลืองสองนะฮะแดงสาม เขียวหนึ่งก็ใส่เลขหนึ่ง เหลืองสองก็ใส่เลขสองนะฮะแดงสามก็ใส่เลขสามนะครับ ครบแล้วนะครับ หนึ่งสองสามนะสวิตช์สายที่ไม่ต้องใส่นะฮะ เอส ดับเบิลยู นะครับสายไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเราใส่ด้วยมือ ครับและ แล้วอันนี้นะครับก็เป็นชุดรีโมทคอนโทรลนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มัน กดได้ไกลหน่อยนะฮะก็เจาะรูเล็กๆนะฮะให้หัวเล่นโผล่ไปนิดนึงนะฮะให้หัวเล่นโผล่ไปนิดนึงครับมันก็จะ ได้ไกลขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะนิดนึง นะครับเพื่อนๆพอเสร็จแล้วเราก็ใส่ไว้ในนี้ได้ ใส่ไว้ในนี้นะฮะใส่ไว้ในนี้ ได้นะครับเพราะว่าไม้กระดานนะไม้กระดานเนี่ยมันก็จะปิดปิดตัวนี้หมดนะฮะมันก็เท่ากับมันอยู่ในนี้นะครับ อ่า นะครับรีโมทเราก็เจาะรูไว้ตรงนี้นะครับ ตอนที่เราเสียบปลั๊กมันจะมีเสียงดังวีดเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ เป็นเสียงปกติของเขานะครับ เดี๋ยวลองไปกดดูกันไกลๆนู่นเลย จะใช้ได้หรือเปล่า เรียบร้อยนะครับอันนี้เพื่อนก็ไม่ต้องใช้เท้าปิดเปิดพัดลมอีกต่อไปนะราคาแค่ร้อยกว่าบาท
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ก็ใช้งานได้
มันยอดมาก
ปุ่มปิดก็เป็นปุ่มล่างนะฮะแล้วก็ยังมีปุ่ม timer นะฮะตั้งเวลานะครับแล้วก็ติดละชั่วโมงแล้วก็กดนับเสียงเอาแล้วก็ยังมีโหมดนะครับสำหรับเปิดพัดลมแบบลมธรรมชาตินะฮะเลียนแบบลมธรรมชาติก็คือแรงๆเบาๆนะอยู่ในโหมดนี้นะครับแล้วก็มีปุ่มสวิงสำหรับส่ายพัดลมที่ส่ายด้วยระบบมอเตอร์นะฮะก็จะมีสวิงอันนี้นะครับซึ่งอันนี้มัน ระบบมือดึงนะก็เลยใช้ไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใส่ไว้ใครจะซื้อที่ไหนก็ได้นะครับแต่ว่าช่างโห้ก็อยากจะให้ดูวิธีใช้ที่ถูกต้องนะครับเวลาที่เราซื้อมาเราจะได้ทำได้ เปิดเลย ชั้นหนึ่ง ไป